เฮ้ยหลังเข้า
เฮ้ย
ตายอยู่
นั่นแหละ Vandal ได้แล้ว
ถ้าทุกคนชอบคลิปวิดีโอของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะช่วยกันกดด้วยกดยังกดเลย
พี่ก็ไลฟ์ไม่ได้หรอ มันขึ้นอะไรดำแล้ว
No time no time วิ่งนะครับ
One enemy remaining.
Knife deployed.
Back like I never left.
Flashbang.
30 seconds left.
Target dead. Back online. Suppressing. One suppressed. Flashbang. Bad guy down.
สนายตายครับบีเหมือนจะเคลียร์แล้ว
Fragment.
ไม่เห็น CT ไม่เห็น
Here.
Three kills.
One enemy remaining.
Four kills. Shutting them down.
There you
Viper A set
Knife deployed. Two suppressed. Flash. Target 86.
ใน smoke พี่
I will not die here.
สวยครับสวยสวยสวย
Throwing charge. Flash.
เยอะไหม
Flashbang. Kill.
พอตัวพี่
Spike planted.
No peeking.
Flash.
ขอบคุณครับพี่
เอาเครื่องเอ้ย
Last player standing.
อีกตัว
One enemy remaining.
สวย ทันไหมทันอยู่ทันอยู่
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
Okay, now we side with
Drop.
โอ้โหสี่มีเกี้ยว สวยสวยสวย
Spike down. Defender spawn.
ดีมั้ง
30 seconds left.
บีครับบีเจ็ดบอกบี
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
Spike down B.
เฮ้ยพี่โด สวย
เฮ้ยทำไมถึงรู้อ่ะ เนี่ย
เฮ้ย ใกล้
One enemy remaining.
โอ้ย
เอ้า
เอ้า
Can't use this yet.
น้ำแข็ง
ๆมึงบูทขึ้นไปเลย
ได้ไหมเออ
Barrier created.
เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห ไม่น่านิดเดียว
ลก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 
A.
พี่มาไม่น่าเดินเสียดายบูทแล้วนะแต่แบบยืนยิง
เย้ เออบูทแล้วยืนยิงได้
เนาะ
สวยมาก
ไม่เล่นละ
อ้าว
ไม่ให้เมื่อกี้สวยแล้ว
Last player standing.
เอาว่ะเนี่ยช็อตเนี้ยเอาลงได้
มันดูน่ารักอ่ะมันดูน่าคบหา
ไม่เล่นละ ไม่เล่นละ ไงติ๊กวะโลน
มิน
เป็น
มินติ๊ก
One enemy remaining.
อย่าติ๊ก
ก็ติ๊กตามเสียงมันน่ะ อย่าตามไปนะยิงไม่ได้เลยวะ ต้องหาช็อตมั่นใจก่อน
ปืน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 
โอ้ยเหลือหนึ่งมึงตลกแล้วเนี่ย
อยู่ขวา
ไหนอะ
ไปแล้ว
ไม่ใช่ข้างหลังนู่นมันไปแล้ว
อ้าว
มาวินมาฮิวก่อน
เฮ้ยกูยิงอะไร
เอ๊ะใจเย็นขวาอีกตัวหนึ่งเจ๊
แมท
มันไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
โอ้โห120
สวยพี่ สวยพี่ พี่เวียงเลยพี่ อ้าว
อุ้ย เอาแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย โอ้ยเสียดายอ่ะ
เจ็ดหลัง
ที่ไว้ไอ้ สวยจอยวางอยู่
มี
Spike planted.
ไวเปอร์
Last player standing.
ไวเปอร์หลัง
สามเลยใน site สองตัวใน site สองตัว
เฮ้ยโอ้โห
Spike planted.
ทำไมไม่ตายอ่ะไม่โดน
โดนไหม What
อุ้ยห้องน้ำอีกโอ้
Terminated.
Last player standing.
Turn down.
One enemy remaining.
Got three.
ขวา ไม่ใช่เหรอ อุ้ยซ้ายว่ะโอ้ยเก่งมากเก่งมาก
ซ้ายซ้าย
ขวาขวานอกขวานอก
เนี่ยตรงนี้
ไม่ซ้ายก็ขวา เออ ไม่ต้องแก้
One enemy remaining.
พี่โอเค
ไม่ต้อง
สวย
อุ้ยโอ้ไม่ทัน ขอโทษว่ะ
Stay down.
One enemy remaining.
Eyes are down.
เซวินโดโอ้ยเสียดาย
I've got your trail. Sage kill.
สวยสวยซ้ายกล่อง
One enemy remaining.
โอ้ยช็อตว่ะ
ขึ้นกล่องขึ้นกล่อง
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
สวย
สวย
กูเองเฮ้ยเลนลูกซองเลนลูกซอง
Here. Got one.
One enemy remaining.
สวยตัวท้ายนี่สวย
Imagine if I died.
โลอ่ะพี่
เออ มันโล
Swarm grenade out.
ที่พี่บอกไงว่า trade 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 อะ
Drop in a smoke.
เฮ้ย
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Reloading. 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 Spikes down. Placing swarm grenade.
Enemy spotted B.
แฟรงค์สวยถอยกลับไปแล้ว เฮ้ย สกาย
Enemy spotted A.
เดี๋ยว มันอยู่ในแรมเฮ้ยโดนผม
มันกลัว มีสองตัว 2 CT 2 CT วางได้
Let your girl down.
วางแล้ววางแล้ว
No peeking.
เด็กใช้วอลไปแล้วพี่
นะครับ
One down. My ultimate is ready.
ไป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 อย่าเพิ่งเพิ่ง
ผมรออยู่
I know
โอเคหนึ่งสองสามไป
ไป
Done.
เฮ้ยมี
เด็กซ้าย
ซ้ายเหรอพี่
ซ้ายมันปาได้กำแพง
ปั๊บปั๊บปั๊บ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เฮ้ยไม่มีเหรอวะ
ขวา
เอาไม่มาขวาแล้ว
ว่าแก๊งเรา
ลองซ้ายใกล้ครับลองซ้ายใกล้
ว่าต้อง
นี่อยู่นี่
เบียร์แหละให้กินกัน
Reloading.
แดกเบียร์อย่างก็เอาไปนั้นเอาไปลาดลง
เมื่อกี้ใช่ แต่ตอนนี้ไม่รู้
เฮ้ยไซเบอร์เอจริงด้วย
ยิงเข้าไป
ไอ้ห่า
สวัสดีเพื่อน มองหน้ากูทำไมวะแม่ง
มีปืนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
กำลัง reload กระสุนไอ้เหี้ย
มาเต็มเลยไอ้สัตว์เอ้ย
รอดได้ไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยควรตายมากอ่ะ
นี่มา
เอาโอเค
กลับมากลับมา
แป๊บนึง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 
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
Time to jump.
สกายอยู่ B long ครับ
แล้วนึงนะมิ้น
เอ้ยขอบคุณค่ะ
มึงก็ไม่เดินดูอะไรเลยนะไอ้ตัวเนี้ย ดูทุกคน
ไปแล้ว
มันวาร์ปไปอ่ะ
พี่มาร์คพี่มาร์คพี่มาร์คตรงนี้ สวยพี่ นาสติงเจอร์ไดีเสียงแม่ง reload พอดี อุ้ยเขียนแล้ว
Enemy spotted B.
Cypher
อะไรวันเนี้ย
Time to jump.
คนอื่นมีเยอะแยะไอ้สัส
30 seconds left.
ติ๊กแล้ว
นี่ก็ตัว โอ๊ย
Spike down A.
Idiot.
Last player standing.
ออก
One enemy remaining.
Heaven ออฟ
ทำไมยิงพวกกูยิงแม่นวะ สองนัดพี่
แรม
เป็นปืนแล้วพี่ สวย
สวย
You copies of nothing.
Cutting through.
อยากแบบว่าอยากอยู่ตอนแบบ
I'll handle this.
โอเค
เคลียร์สกายเอ้ย โอ้โห เลสสกายอยู่ โอเค
I'm back.
นี่มาล็อกมาล็อกมาล็อก
มันจ่ายระเบิดแล้ว
สวย
ไม่มีอยู่ข้างล่าง
ตายตายเข้าได้ครับ
เอาเลย
113
ดันทำไม
I found my wire.
Time to jump.
หลายสัตว์
ยังไม่ได้
สวยพี่
มีตัวนึง Cypher ตัวนึง
มึงโผล่มาทำไมเนี่ยตัวเนี้ยสวยพี่
Looks like I was the stronger.
นี่ไซเฟอร์
Killed the Cypher.
ผมกลับ A ละเฮ้ย plant A
Time to jump.
Spike planted.
โคตรมันเจาะ wall พี่
โอ้ออกไม่ได้พี่มาร์ค
Spike planted.
เฮ้ยเอ้ยจริง
สกายหมาเช็คแรม
รอ smoke หมดไป A เลย warp ละ
โดนแล้ว
ตาย
Spike planted.
เฮ้ย
ครบอยู่ห้องน้ำครับ ตาย
สวย
น่าจะมีอีกตัว
มีตัวมึงมั้ง
เออเลน่าน่าจะอยู่
One enemy remaining.
ไม่มีว่ะ
พี่กู้เลยก็ได้นะ
ครบผมคนหนึ่งครับ
นี่
แรม
อยู่
สอง
สอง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 
สกายอยู่ Hookah ครับ เฮ้ยมี เฮ้ยใครยิงกล้องหูเกือบแล้วกู
โต
พี่มันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
เออเองแอบไว้แต่พี่แบบกล้องโอเคปะเดี๋ยวมันเข้ามาเช็ค
Spike down B.
ผมออกแล้วผมออกแล้วผมออกมาแล้ว
Spike planted.
Hookah เคลียร์ครับเอ้ยมี Cypher ตัวหนึ่ง
I'm back.
ออกไปแล้ว
Portal closed.
อยู่ long ปะ
อยู่ long อยู่ long
นี่
เลสอยู่ข้างบน
Anyone else?
อยู่นี่ซ้ายซ้ายตัวขวาตัวนะ
เฮ้ยกระสุนหมด95 95เดน่ามัน warp สวยพี่
Cutting through.
โอ้ยช่วยไม่ได้นะพี่โดมปาคอนให้ได้นะ
ได้ว่ะ
Cypher ติด trap พี่ อย่าเข้า warp มานะครับ
อยู่ในห้องนั้นเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งไปลอง
3ตัว
เฮ้ยเอลโบถึง
แล้วมีคนดูวะ
กลับแล้วใน site มีใน site มี
ดู ramp ไปดู ramp ไปดู ramp ไปดู ramp เอ๊ะดู ramp หน่อยช่วยกันอ่ะ
เข้า warp ไปตัวหนึ่ง
มีเลเซอร์มีเลเซอร์วิ่งไปเลย
อยู่กับผมตัวหนึ่ง
นี่
One enemy remaining.
ตายตายตาย
กะยาวหนึ่ง หมาสกัด หน้าต่าง
ว้ายมัวแต่ยืนดู เหมือนจะเข้าเอนะครับ
สวยมีตัวพี่โด
มินรอดูแล้วกันพี่ไปช่วยนู่น
โอเค
อื้อหือ รอต่อรอรอรอ
ผมแฟด
เอ้ยมิ้นรอมิ้นรอ
One enemy remaining.
ตายไปเลยมึงอะ
One enemy remaining.
สวย
10 seconds left. Spike down B.
สวยพี่
สวย